ล่างมันออกศูนย์ศูนย์ให้เลขแบบนี้ดีไหมดีถ้าถูกคือปัง บอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าถูกคือปังมากถ้ามาเลขมาคือปัง อืม บอกเลยถ้าเลขมาคือปัง เพราะว่าให้เลขบอกเลยว่าให้น้อยนะคะไม่ได้ให้เยอะแยะอะไรมากมายเลย นะคะ ไม่ได้ให้เยอะอะไรเลยให้น้อยมาก นะคะถ้าเทียบแล้วคือน้อยน้อยมากนะจ๊ะ อืม สามรัฐดาวโจนส์เมื่อคืนเข้าหมดเลย นะคะ อ่ะเยอะไหมให้เลขอย่างนี้เยอะไหมอ่ะถามหน่อยเยอะไหมเธอ อ่ะ เยอะไหมจ๊ะปังจะแม่เข้าสามเจ็ดเอ้ย ให้ฉันปังมาเหอะสามวันรวดละรูดไม่ต้องพูดถึง นะคะ งั้นวันเด็กปีนี้เขาไม่ได้จัดหรอกมั้งก็ อีอีอีวิดอีเวิร์ดอะไรอีอีโควิด อืม เออได้ค่ากับข้าวสิบสามบาทโอ้ยน่ารักนะคะ เดี๋ยวขอพบแป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะเจ๊ ฮานอยเจ็ดโมงคืออะไรฮานอยเจ็ดโมง ฮานอยทุ่มหนึ่งไม่ต้องไปเล่นแล้วค่ะเพราะว่า ได้ปกติแล้วก็คืออยากให้หยุดเลยนะคะ ไม่อยากให้เล่นแล้ว ได้ปกติแล้วคืออยากให้หยุดเลยนะคะไม่อยากให้เล่นแล้วนี่เรื่องจริง อ่าเดี๋ยว อันนี้เป็นของ เดี๋ยวให้ดูกำไร กลุ่มฟรีเข้าได้เลยค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้เป็นกำไล ผู้จัดการส่งมาให้ลอง เอ่อพิธีปลุกเสกเครื่องราง น่าจะเป็นเดือนหน้าแล้วแหละ นะคะค่ะหยุดหยุดนะคะน่าจะเป็นเดือนหน้านะคะเพราะว่าเดือนนี้ ของมาไม่ทันแล้วก็ พระอาจารย์ที่เขาเป็นพราหมณ์ที่จะทำพิธีให้เราอะนะคะ ติดงานเยอะมากเพราะว่าพราหมณ์ที่หนูหามาทำพิธีให้นะครับ พูดได้ไหมก็เป็นระดับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะอันนี้ผู้จัดการส่งมาสวยไหม หุยสวยอลังการอ่ะ อันนี้เป็นกำไร จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นจิ้งจอก สองอันคู่แต่อันเนี้ยนะคะเป็นสิริมงคลมากๆคือหนึ่งมีปลาทองและมีจิ้งจอก นะคะ อ่าอุ๊ยสวยอ่ะ อุ๊ยสวยอ่ะสวย อุ๊ยสวยอ่ะ สวยมากแม่ อุ๊ยงานสวยมากเดี๋ยวให้ดูกล้องหลัง อุ๊ยสวยอ่ะ สวยมาก อันนี้มีปลาทองเป็นปลาทองกับจิ้งจอกนะคะ